ากฏตัวในอีกห้าวินาที
อ่านะครับพี่น้อง <coughs> โอ้ยหามึงหัดจะตัดกันยังไอแฮมแฮมเหรอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เครื่องก็ไม่ร้อนอะลุง
โอเคครับผมเครื่องกระบอลอนกระตุกแนะนำชื่อเครื่องระบายความร้อนโทรศัพท์แก้แหลกแก้ปิงมาใส่ด้วยครับพี่น้องของเอเคอร์ด้วยพี่น้อง
งงมาก
นาที่แอบแฝง
เฮ็ดคลิปปักตะกร้าไว้ให้อยู่ครับหน้าโปรไฟล์เด้อ
เน็ตปิงผมพอทน
ครับผม เน็ตปิงผมพอทน
พลังที่เกินการอย่างนี้
เครื่องปิดเปิดไมค์ผมพอเลย
จะหล่อเลี้ยงจิตใจของเจ้า
เจอก็ผายเจอก็มีนะ ขมไม้ขมไม้ขมปีหนึ่ง ขมไม้ ขมไม้ เครื่องปิดเปิดไมค์ผมพอเลย เจอกับไฮโน่ครับพี่น้องเจอกับไฮโน่ก็ถือว่าแก่ทางนัตยาได้ดีอยู่แต่กับใครเจอก็ร่อเรียวเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสาน rov สตรีมเมอร์ภาคอีสานนะครับพี่น้องเป็นคนที่เว้าไทยบ่ค่อยคล่องก็เลยเว้าตายแต่เล่านี่ล่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เพื่อให้คนดูฟังยากนิดหน่อยในบางภาคส่วน
ขอบคุณที่ติดตามจ้า
อ่ะก็ขอบคุณคนที่กดติดตามเมื่อกี้เด้อเสียงตดเมื่อกี้เป็นเสียงการกดติดตามเวลาคนกดติดตามกี่ดังแป๊ด จะกลางแป๊บได้พ่อใหญ่
คู่ควรพอหรือยังก่อนจะตัดสินใครน่ะ
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตามจ้า
ขอบคุณเสียงตดติดตามนะครับพี่น้องเวลาคนกดติดตามที่มีเสียงตดแป๊ด
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
ขอบคุณแบแบน้ำเด้อจ้า
เดียวผมกด้ติดตามสองรอบ
อุ ย สตรีมเมอร์สาว อู้สตรีมเมอร์สาว อู้สตรีมเมอร์สาว ตอนแล้วนะสตรีมเมอร์สาวมาก สตรีมเมอร์สาว วีเคสวย อุ้ยชุดยอดวีเคโอ้ผมปีสองเลยวีเคผมปี รถสตันให้ไอชื่อเรื่องมหันไอตะกาเลนสวยวีเค ผมปีสองผมปีสามมอวีเค เอา มันคือหายโตไปจังสั้น ขนาดให้โน่ยังหายโต และทำทำ
ใกล้เข้ามาแล้ว
ลิ้นพันกันล่ะพี่น้อง กำลังถือว่าขนาดไฮโน่ยังหายตัวแล้วเราทำไมจะไม่กลัวเธอหายไปเออ ลิ้นพันกันล่ะ กำลังไปเด้อพ่อใหญ่เล่นบน
โอ้ย
โอ้ยเนาะคนล่าก็ว่าบดเป็นกระอยากว่าน้ำเขาเนาะลุงเอ็มเอ้ย อกไก่ต้องมีคนใหม่อกไม่ต้องมีคนหมักมา กำลังไปเล่นลางเฮา โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลางซีครับพี่น้อง สวัสดีครับน้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับขับรถแป๊บได้ครับจอเจ็ด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี โจมตี ขอโทษด้วย
กำลังไปเด้อหัวเขียว ขอบคุณของขวัญครับพี่น้องขอบคุณหลายๆหัวเขียวไอ้ขอไอ้ไอ้บอท่านหัวเขียวไอ้บอท่านเฮ้ยหัวเขียวยักเข้าไปน้องใช่ไอ้ ผมปีห้าผมปีห้าห้าผมปีห้าผมปีสี่มหอดห้ามหอดห้าผมปีสี่ วิเคสวยวิเคผมปีห้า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 
อบิสต้องการเสียง
กำลังไปเรื่องกลางเนื้อวิเคถ่ายเข้าสวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี อยู่เฉยๆหรือตายไปเลยก็ได้
ผมปีห้า
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตามจ้า
เอาขอบคุณติดตามมาจากน้องเจด้วยครับพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยน้องเจ เสียงเกมบ่ดังโพดเนาะพี่น้องเนาะ
ร้ายดูน่า
เมื่อวานเอาไปตัดคลิปเสียงเกมเบาๆก็เลยมือหนึ่งก็ได้เอาเสียงเกมขึ้นอีกเติบนึงเด้อพี่น้อง
อุ๊ยขอบคุณที่ติดตามจ้า
คันดังไปก็บอกไงเด้อ เมื่อวานคือจังเอาคลิปออกไปตัดละมันคือจังเสียงเกมเบาๆผมไหม บ่ดังโพดเนาะอันอันเนาะ พอดีบ่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เมกาคิวช็อตเกมเมื่อคืนนะครับพี่น้องเมกาคิว
ที่เกินการ
โลกล่าสุดเกมเมื่อคืนนะครับพี่น้อง
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตามจ้า
ขอบคุณติดตามไม่ได้หลายครับน้องชายขอบคุณได้หลายผมปีโอเค
Shut down.
สวยครับสวยสวย เอฟ ซี ขมหมีครับขมปีครับว่าแมนขมหมี ขมปีครับปีปีปีปอปลาครับปอปลา ว่ามันขมหมี กลางสวยครับสวย
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตามจ้า
ขอบคุณติดตามไหมครับน้องนุ่งไอ้ไส้ทุกคนขอบคุณได้หลาย
จริงจังแล้วนะ
โจ๊กเกอร์บนได้พ่อไง โจ๊กเกอร์บนได้ขอโทษครับผมปีอาบ่ไปหยังก็เน่าผิดพลาดกันได้ อ่ะพี่ไม้ห้าวสวยผมปี
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตามจ้า
ขอบคุณติดตามไม่ด้วยครับน้องนวง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตั้นหนึ่งผมไม้ผมไม้ ผมไม้ ผมไม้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  ผมไม้ขมป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ี ผมไม้ผมไม้ ผมไม้ผมไม้
You have been defeated.
ผมปีหก
An ally has been defeated.
ตัวเกอร์อู้ตัวเกอร์อุ้ยใครเตะสุดยอดใช้หลวงพ่ออีกอย่างมากวะอ่าท่าทีดูดเลือดแห้งบอครับคนดูโอเคบอเป็นหยังครับคนดูคอมเมนต์ได้นะครับท่าทีดูดเลือดแห้งบอใส่รุ่นอะไรขาใส่รุ่นอ่าใส่รุ่นรถคู่ดาวสิบเมตรจ้าอ่าจอเวทสิบเมตรรถคู่ดาวสิบเมตรจ้า
ความโกลาหล
น้องนุงคันมอนุงล่ะครับเออมอนุงกับจังวากันที่หลังนะเนาะหลวงพ่อรอดอืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แค่กลางแป๊บนะจ้า
พวกมันใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการปลอบประโลมพวกอ่อน
ขอบคุณที่ติดตามจ้า
เอาขอบคุณติดตามไม่ได้หลายด้วยครับพ่อใหญ่ไปล้างจะข้าวกันเด้อเอาขอบคุณของขวัญนะครับแจ็คฟูดไอ้ตั้นหนึ่งผมไหม
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตามจ้า
อ้าวสวัสดีชื่นนภาผมไหมผมไหม
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตามจ้า
ผมไหมอ้าวน้องออยสวัสดีครับผม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมไหมไฮโลไฮโลเป็นโตที่ว่าเจอกันนาตายาได้สบายเลยสกิลมันไกลกว่านาตายา
เกมเมื่อกี้ชนะไหมลุง
นาตายาเลยลำบาก เกมเมื่อกี้ชนะอยู่ครับไอ้แจ็คต้นแมมมี่มาหาในหน้าใครเป็นมูแมมมี่เอามาโซเลกันกับน้องบอลม่วนดีบอลโซเล่
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
บอลโซเล่มันบอลโซเล่
Your tower has been destroyed.
แปดเจ็ดสกอร์จูจีครับเกมเนี่ย
รวมตัว
แต่เอเลนดอร์กำลังเกิด
Enemy ultimate.
อุ้ยไอ้น่าจิตีมันก่อนมาหนาตีข้องเลยวะน่าจิตีมันก่อนวะวะหันน่าจิตีมันก่อนวะมันได้ข้องมันบ่อ้าวไอ้ได้ข้องนี่วะเอาแจ๋วไอ้หรือเบิงอ้าวสวยอ้าวขมปีเจ็ด
Defeated
สวยสวยง่วขอบใจหลายน้องบักง่วขอบคุณหลายๆน้องสวยสุดยอดน้องสุดยอดปล่อยบนกันฟีนิกบอคนดูจ๋าปล่อยบนกันฟีนิกบอสวย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ที่เปิดอ่ะแต่ว่าป้อยกลางก็ดีเอาป้อมกลางได้เป็นยอดดีเด้ก็ดู หาได้ป้อมกลางให้เล่นง่ายขึ้นเด้
An ally has been defeated.
ใจหลายน้องขอบใจหลาย ไอ้ป้อยกลางเด้อวีเคได้ป้อมกลางไอ้สบายขึ้น
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ได้ป้อมกลางคิดสบายขึ้นนะวีเคสวย เล่นไอยืนพอดี อีกหกวันรีแรงแมนถูกต้องจ้าอีกหกวันที่จังหวัดตั้งใจเรียนเอาตั้งใจเรียนเอาอยู่อีกสี่ดาวก็สู้แล้วพี่น้อง ทิ้งไว้จักหาสิบเอ็ดดาวก็พ่อละจะไปแบบบักเสียหอยอยู่ บักเสียหอยถ่าอยู่ครับพี่น้อง
Your team has destroyed a tower.
ให้ความหวังลุงเอี่ยมอยู่ที่สั้นนี่ถ้าผ้าขึ้นค่อนจะให้รางวัลปลอบใจเพิ่นว่า หลังไม่ ให้สร้อยอยู่เดียวเนี่ย บักเสียหอย นี่นายุคป้ากลางเด้อวีเคนี่อยู่นี่โอเค
ถอย
เหมือนผมเล่นเจอลุงเลยแพ้ยับเลยแน่ ซื้อทิกตอกสเตอร์ฟานบ่ ลำบากแต่บักไฮโน่ผู้เยาว์ได้ยาวนี่เอาขมบ่ขมบ่พี่น้องสวยสวยมีหน้าโลเด้อพ่อใหญ่ ลำบากแต่บักเจอบักไฮโน่ได้ยาวนี่ <laughs> อู้ไผ่ผักวะที่จอดเถอะโอ้เอเลนดอร์นึกว่าพี่ซุปเปอร์แมน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
ขอบคุณหัวใจชมครับผมน้องเอ็มขอบคุณหลายๆครับกลับบ้านแป๊บได้พ่อใหญ่ ขอบคุณหัวใจชมนะพี่น้อง เหมือนผมเล่นเจอลุงเลยแพ้ยับยับเลยแม่นบ่ <laughs> ว่าไปหลาย
Your team has destroyed a tower.
ดวงที่จะมาสมพงกันแท้น่าจะใช่ครับแม่นบ่ <laughs> ทักทายกันเนี่ยที่ล่ะอย่าด่าเด้อแห่ง หมดกำลังใจง่ายอยู่ <laughs>
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตามจ้า
เอาขอบคุณติดตามใหม่นะครับพี่น้อง
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
เอ้ยแล้วไปใส่บอลโซไอ้บอลสูสูสี
อยู่เฉยๆตายไปเลย
บอลสูสีบอลสูสี อ่ามาแล้วแอปเปิล แอปเปิลเอาหมอนเอาสาดเอาหมอนข่างมานำแอปเปิลมันเป็นมูนะ
Shut down.
ขมไม้ขมไม้ขมปี ผมปีแปด
An enemy has been defeated.
มาเป็นกำลังใจส่งไปสู้นะครับเอาหมอนคางเอาผ้าห่มมานำเด้อแอปเปิล มารับค่าไรจองอ้ายเนี่ย สิสู้แล้วสิไปสู้ขึ้นนี่ ขมปีแปด เล่นสกินอื่นนะล่องอันมันจะกินหากพักซี่
An enemy has been defeated.
สกินหากพักซี่มันตีแล้วนะความรู้สึกว่าไม่ยังหรอกว่ามีเงินเติม
Your team has destroyed a tower.
เติมไปแล้วไอดีนึงอันเดชให้เติมหลายไอดีแท้ขมปี อ่าต่อไป ไผก่อคอมเมนต์สามสิบดาวไผก่อคอมเมนต์นะครับพี่น้องเมื่อกี้มีคนคอมเมนต์ว่าสามสิบดาวครับมา ไผก่อ ไผก่อคอมเมนต์สามสิบดาวมาหัน ตาสองตีโล่งแมนครับผมตาสองครับพี่น้องตาสองสองตาครับโอเคครับผมโอเคในไอเทมประมาณนี้นะครับพี่น้องผมไป เอ้า ไผก่อคอมเมนต์ว่าสามสิบดาวว่าหันนะ เอาขาตำแหน่งโล่มครับพี่น้อง โลบออฟ ไอ้ล่ะไอ้หมออันเน็ตบ่ค่อยดีบ่ อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่แมนครับผมอกไก่ต้องมีคนใหม่อกใหม่ต้องมีคนหมักถูกต้องแล้วครับน้องสาว ขมปีบ่จ้าขมจ้าดีจ้าลุงเอมสวัสดีจ้าน้องบิวสวัสดีจ้า อ้าวมายี่สิบเอาโคล่าอะไรวะ เดี๋ยวเพิ่งคนดูทำมาทำมาแมนเม่นล่มมาเอาเด้อเปิดล่องเปิดมันก่อน <laughs> อยากให้แต่โคราชแล้วเข่าเนี่ยอยากให้แต่โคราชแล้วเข่าเนี่ยเม่นล่มเนาะ อยากให้แต่โคราชนี่แล้วเข่าเม่นล่มเนาะ โคราชเขาเป็นเม่นล่มได้โคราช อืม ใส่นอ ใส่นอใส่นอโคราชนอ ใส่นอโคราชนอรับโอเวอร์ลอดขึ้นไปนะครับพี่น้องโอเวอร์ลอดขึ้นไปนะครับพี่น้องอ้าวฝากเสียเนี่ยอีกสามดาวอีกสามดาวไปสู้พี่มเฮาพี่น้องเจ้าช่องเจ้าคือมีแต่ผู้สาวแท้ไว้เจ้าก็เบิ้งน้องปังปอนน้องไอวี่น้องเลิฟสามพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เสียหอยมาละบ่โล่มแต่บ่โล่มได้บ่จักดาวครับผมโอเวอร์ลอดครับมา นกแก้วมันขาดโล่มโล่มออฟโอเคนกแก้วลาซากบได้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 ไป ลุงกดไปที่เกม
Choose your lane.
ไอเสี่ยงไปใส่ไอเสี่ยงครับผมไอเสี่ยงเฮ็ดธุรกิจอยู่บ้านครับไอเสี่ยงสบายดีครับ เป็นหมู่กันในฟอฟออยู่ สบายดีสบายดีเปิดธุรกิจอยู่บ้าน ร่มแต่งได้บ่ครับไอ้ร่มแต่งหมายความว่าโมแมนร่มแต่ว่าแต่งเอาโอเค
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
บอลโซเซ่ ยอมใจน้องติ๊กกี้นี่แล้วเล่นได้เบิดทุกเล่นอีหลีน้องติ๊กกี้นี่ยอมใจเล่าอีหลีไปเบิดทุกเล่นเล่นได้เบิดทุกเล่นเล่าติ๊กกี้นี่แน่นอนอีหลีวะ